2สติแตกกับห้องขังพิลึกตอนที่6มันเป็นเหี้ยอะไรของมันเนี่ย แม่งเลย ฮะ
เฮ้ยห้องเยี่ยมญาติเยี่ยมญาติใครมาหาเราอ่ะ
คงไม่มีใครมาหากูหรอก
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะ เอาเฮ้ย เออ กูรู้แล้ว เฮ้ยเจ้ากบ นี่ฮะ ซึ้งจังเลย
ซื้อให้พอนะมึง
ต่อไป
คุยกันให้รู้เรื่องด้วยไอ้กบนะ ลูกที่ฉันอยู่ไหน
จุดจุดจุด อย่าบอกนะว่า
ลูกจ๋า เอา มีดราม่าด้วยนะมึง เธอใหญ่
ยินดีด้วยนะ เอ้า
พังมาไม่เกี่ยวกูหรอกอย่าให้มาหากูพอนะไม่ขาดคำอย่างนั้นก็ กูได้มื้อเย็นแล้ว อร่อยเลย ใช้ได้
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ
พูดเลย